ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ The Cat Sector ก็มีหนังสนุกๆมาสปอยให้ฟังกันอีกเช่นเคยครับ รอบนี้เป็นหนังจีนแอคชั่นที่มีชื่อว่ายิปมันเจ้ากังฟูสู้ยิบตาในภาคที่หนึ่งนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าอาจารย์ยิปมันในกังฟูจีนนั้นมีตัวตนจริงๆนะครับ แล้วก็ดังมากๆเลยทีเดียว ถึงขนาดที่ว่าต้องดัดแปลงมาทำเป็นภาพยนตร์กันเลยทีเดียวนะครับ ยังไงถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังผมสปอยสรุปย่อเนื้อหาของหนังเรื่องนี้กันได้เลยครับ เหตุการณ์ของหนังเริ่มต้นที่เมืองฝอซานประเทศจีนครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า เมืองแห่งนี้ได้ชื่อว่าเป็นเมืองที่มียอดกังฟูจีนมากมาย มีสำนักชื่อดังมากมายครับมาเปิดที่นี่ และก็อาจารย์ยิปมันเองก็ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขอยู่กับครอบครัวครับ แต่ก็มักจะมีคนมาท้าประลองแกอยู่บ่อยๆนะ จนเมียของอาจารย์ยิปมันเนี่ยไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่นักนะครับ คนนี้คืออาจารย์เลี้ยวนะครับ เพิ่งมาเปิดสำนักกังฟูที่ฝอซานใหม่ๆเลย เลยเข้ามาทักทายกับอาจารย์ยิปมันถึงที่บ้านครับแต่จริงๆแล้วอาจารย์เลี้ยวเนี่ยต้องการมาท้าประลองฝีมือกับอาจารย์ยิปมากกว่าฮะ ซึ่งอาจารย์ยิปก็ต้อนรับอาจารย์เลี้ยวอย่างเป็นกันเองสุดๆครับ ทั้งที่ว่าอีกคนนึงเนี่ยมาท้าตีท้าต่อยกันถึงที่บ้านครับ แต่อาจารย์ยิปก็กินข้าวอยู่จึงชวนอาจารย์เลี้ยวเนี่ยมากินข้าวด้วยกันแบบชิลๆสบายๆฮะไม่รีบร้อนเลย หลังจากที่ทั้งสองคนโซยข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็สั่งให้พ่อบ้านปิดประตูหน้าบ้านครับ ซึ่งผลการประลองในวันนั้นครับอาจารย์ยิปก็ชนะขาดลอย ทั้งสองคนก็มีมติตกลงกันว่าจะไม่เปิดเผยผลแพ้ชนะครับ ให้เก็บผลแพ้ชนะนี้เอาไว้ เพื่อเป็นการรักษาหน้าครับ แต่ว่าก็ไม่ทันแล้วนะครับ เพราะว่ามีเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งปีนขึ้นมาเก็บว่าวที่ติดบนต้นไม้นะครับ ได้แอบเห็นการประลองครั้งนี้เข้า ซึ่งไอเด็กคนนี้ครับมีชื่อว่าอาหยวนนะอาหยวนเนี่ยเป็นน้องชายของเฒ่าแก่หลินเจ้าของโรงน้ำชาครับมันแสบมากไปโม้ว่าอาจารย์ยิปเนี่ยตบอาจารย์เลี้ยวอย่างกับเด็กน้อยเลย จนทำให้อาจารย์เลี้ยวเนี่ยเสียหน้ากับคนทั้งเมืองครับ เกือบมีเรื่องกันที่ร้านเลยครับ แต่โชคดีที่อาจารย์ยิปเนี่ยเคลียร์ให้ได้ครับทำให้ทุกฝ่ายผ่านไปได้ด้วยดี แล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้านไปในวันนั้นฮะ อาจารย์ยิปเองก็มีเพื่อนคนหนึ่งครับค่อนข้างมีตังค์เลยทีเดียวครับ ชื่อว่าพี่ฉวนเป็นนักธุรกิจนะ โดยพี่ฉวนเนี่ยจะชวนอาจารย์ยิปไปลงทุนค้าขายด้วยการเปิดโรงงานอะไรประมาณนี้แหละครับแต่ว่าอาจารย์ยิปเนี่ยก็ไม่สนใจครับ เพราะว่าเขารักสงบไม่เก่งเรื่องการค้าขาย เอาจริงๆผมมองว่าอาจารย์ยิปเนี่ยค่อนข้างจะชอบกังฟูเสียมากกว่าฮะ เลยไม่อยากจะไปค้าขายด้วย อยู่มาวันหนึ่งมีชายคนหนึ่งครับ ชื่อว่าจินซานโถนะมาจากแดนเหนือครับ ต้องการมาเปิดสำนักมวยที่ฝอซานแห่งนี้ฮะ จึงไล่ประลองท้าเจ้าสำนักต่างๆไปทั่วทั้งเมืองกันเลยทีเดียวครับ ปรากฏว่าพี่จินซานโถครับตบยับทั้งเมืองครับ สามารถเอาชนะมาได้หมด แต่เขาก็รู้มาว่าคนที่เก่งที่สุดในฝอซานครับก็คืออาจารย์ยิปมันนั่นเองครับ เขาจึงรีบมุ่งหน้าไปที่บ้านอาจารย์ยิปเพื่อขอท้าประลองทันที แล้วก็เช่นเคยครับอาจารย์ยิปไม่อยากจะต่อสู้ด้วยบอกว่าถ้าจะเปิดสำนักมวยเนี่ยก็เชิญเปิดได้เลยตามสบายนะไม่ต้องมาท้าสู้กับข้าก็ได้อีกทั้งอาจารย์ยิปเองเนี่ยก็ยิ่งเกรงใจเมียอยู่ด้วยนะฮะเพราะว่าเมียของอาจารย์ยิปไม่ชอบจะให้มาต่อยตีกันที่บ้านเพราะว่าเธอนั้นไม่ชอบเห็นสามีวันๆเอาแต่บ้ากังฟูนั่นเองครับ แต่พี่จินของเรานี่นะครับห้าวมากๆเลยไม่พอใจจะท้าสู้ให้ได้ครับพี่แกก็เลยพูดจาดูถูกมวยยงชุนของอาจารย์ยิปมันครับหาว่าอาจารย์ยิปเนี่ยกลัวเมียบ้างละแล้วก็พานไปดูถูกคนทั้งเมืองครับว่าเมืองเนี้ยมีแต่คนขี้ขลาดไม่เอาไหนกันทั้งเมืองเลยเมื่อเป็นแบบนั้นครับทำให้อาจารย์ยิปมันเนี่ยต้องต่อสู้เพื่อลบคำสบประมาทเหล่านี้ให้ได้ และแล้วการต่อสู้ก็เริ่มขึ้นครับที่บ้านของอาจารย์ยิปมีคนมาคอยดูมากมายเลยทีเดียวฮะแต่อาจารย์ยิปก็สั่งให้ปิดประตูบ้านเอาไว้ครับแล้วก็หวดกันภายในเท่านั้นซึ่งผลก็คืออาจารย์ยิปสามารถเอาชนะได้อีกเช่นเคยครับทำให้จินซานโถต้องม้วนเสือกลับบ้านไปแบบอายๆกันเลยครับ หลังจากเหตุการณ์ชนะในครั้งนี้อาจารย์ยิปก็ดังแล้วก็ popular ขึ้นอย่างมากเลยทีเดียวครับมีคนรักใคร่กันทั้งเมืองแล้วก็เอาใจกันทั้งเมืองเลยครับแต่ทว่าวันคืนอันหอมหวานของอาจารย์ยิปและก็ชาวฝอซานกำลังจะหมดไปครับเมื่อกองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่นทำสงครามบุกประเทศจีนนั่นเองฮะ เมืองฝอซานแห่งนี้ก็ไม่รอดครับผู้คนต่างล้มตายเป็นจำนวนมากบ้านของอาจารย์ยิปที่เคยร่ำรวยก็ถูกยึดเป็นที่ทำการของกองทัพญี่ปุ่นจากคนที่มีอันจะกินนะฮะตอนนี้ครอบครัวของอาจารย์ยิปมันแล้วก็ชาวบ้านของเมืองนี้แทบจะเป็นยาจกกันไปแล้วฮะครอบครัวของอาจารย์ยิปอดอยากเมียของแกก็ไม่ค่อยสบายนะอาจารย์ยิปก็เลยต้องออกไปหารับจ้างทำงานทั่วไปครับโดยงานที่ทำเนี่ยก็เป็นงานประเภทจับกังละครับ พออาจารย์ยิปไปทำงานฮะที่นั่นอาจารย์ยิปก็ได้พบกับเฒ่าแก่หลินที่มาเป็นจับกังด้วยเช่นกันครับน่าจะจำเฒ่าแก่หลินกันได้ครับอดีตเจ้าของโรงน้ำชานั่นเอง ทั้งสองคนที่สนิทกันมาตั้งนานแล้วนะครับเฒ่าแก่หลินรู้ดีว่าอาจารย์ยิปนั้นกำลังลำบากต้องเก็บอาหารไว้ให้ลูกและเมียที่อดอยากอยู่ครับจึงแบ่งหัวมันเผาไว้ให้อาจารย์ยิปกินระหว่างทำงานครับ ในระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังคุยกันเรื่องที่ว่าเฒ่าแก่หลินเนี่ยทำกล่องเหล็กบางอย่างหายไปครับกับเรื่องน้องชายของเฒ่าแก่หลินที่หายตัวไปตั้งแต่วันนั้นครับทหารญี่ปุ่นก็เข้ามาที่นั่นพอดีนะครับสถานการณ์ตอนนี้ทุกคนเนี่ยก็ต่างเอาตัวรอดไม่เว้นแม้แต่หลี่เจาอดีตตำรวจประจำเมืองครับที่ตอนนี้ผันตัวมาเป็นล่ามให้กับพวกญี่ปุ่น โดยการที่พวกญี่ปุ่นมาในวันนี้ครับคือต้องการหาคนจีนที่เก่งกังฟูไปประลองยุทธกับทหารญี่ปุ่นนั่นเองครับถ้าหากว่าใครชนะเนี่ยก็จะได้ข้าวสารเป็นรางวัลนะครับ เฒ่าแก่หลินได้ยินดังนั้นจึงอาสาไปด้วยครับเพราะว่าจะได้ต่อยญี่ปุ่นด้วยแถมจะได้ข้าวสารกลับมากินด้วยนะฮะแต่อาจารย์ดิบก็บอกว่าอย่าเลยอย่าหาเรื่องใส่ตัวดีกว่าเดี๋ยวเราจะเดือดร้อนเปล่าๆนะแกก็ไม่ฟังครับขอไปลุยที่ลานประลองด้วยคน เมื่อไปถึงที่โรงประลองยุทธนะครับที่นั่นได้พบกับอาจารย์เลี้ยวครับซึ่งน่าจะจำอาจารย์เลี้ยวกันได้ครับคนที่แพ้ให้อาจารย์ยิปในครั้งแรกนั่นเองโดยอาจารย์เลี้ยวนั้นสามารถเอาชนะทหารญี่ปุ่นได้แบบสบายๆชิวๆครับแล้วก็ได้ข้าวเป็นรางวัลไอ้พวกที่มาทีหลังเนี่ยก็ฮึกเหิมกันเลยนะครับทีนี้ ซึ่งในการประลองในรอบถัดไปนะครับคำสั่งมาจากนายพลใหญ่อย่างมิอุระว่านายพลเนี่ยจะมาต่อสู้ด้วยตนเองครับและจะขอให้ชาวจีนประลองกับตนเองแบบสามรุมหนึ่งจะแพ้หรือชนะก็จะให้ค่าเป็นรางวัลเช่นกันถ้าแกหลิวบอกเลยครับว่าไม่ต้องรอช้าครับอยากซัดหน้าญี่ปุ่นมานานแล้วครับ การประลองครั้งนี้ได้เริ่มขึ้นนะครับแบบสามต่อหนึ่งซึ่งทั้งสามคนจีนเนี่ยไม่ใช่คู่ต่อสู้ของนายพลใหญ่อย่างมิอุระเลยสักนิดเดียวครับเรียกได้ว่าห่างชั้นกันแบบโคตรๆเลยครับสองคนที่ร่วมสู้เนี่ยก็แพ้อย่างไวครับเหลือเพียงเท่าแก่หลิวคนเดียวครับที่เคียดแค้นพวกญี่ปุ่นและก็ยังไม่อยากยอมแพ้ครับเขาได้สู้จนตัวตายไปในวันนั้นเลยล่ะครับ ในวันถัดมาอาจารย์ยิปมันเจอกล่องเหล็กที่หายไปของเท่าแก่หลิวแล้วนะฮะซึ่งก็เก็บเอาไว้แต่ว่าเขาก็ไม่เห็นเท่าแก่หลิวในวันนี้เลยอาจารย์ยิปจึงไปถามกับหลี่เจ้าว่าเท่าแก่หายไปไหนตั้งแต่เมื่อวานแล้วหลี่เจ้าก็บ่ายเบี่ยงนะตอบว่าไม่รู้ซึ่งอาจารย์ยิปแกก็เริ่มเอะใจนะครับว่าน่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่ดีกับเท่าแก่หลิวแน่ๆเลยวันนี้อาจารย์ยิปมันจึงขอตามไปที่ลานประลองด้วยคน เมื่อไปถึงนะครับก็เห็นอาจารย์เลี้ยวเนี่ยที่เอาชนะแบบหนึ่งต่อหนึ่งได้แบบสบายๆอีกแล้วครับแต่ทว่าวันนี้อาจารย์เลี้ยวเนี่ยอยากจะได้ข้าวสารมากขึ้นครับจึงขอท้าสู้แบบสามต่อหนึ่งซึ่งผลก็ออกมาไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าอาจารย์เลี้ยวเนี่ยโดนอัดยับจนต้องขอยอมแพ้ไป แต่จู่ๆนะครับก็มีเสียงปืนดังขึ้นมาครับอาจารย์เลี้ยวถูกยิงเข้าที่หัวแล้วก็ตายในทันทีครับโดยซาโต้ทหารคนสนิทของนายพลมิอุระเป็นผู้ยิงครับทำให้นายพลมิอุระโกรธมากเพราะว่าเขาไม่ได้สั่งยิงฮะและยังมีกฎอีกว่าลานประลองยุทธแห่งนี้ครับห้ามใช้ปืนโดยเด็ดขาด แต่การประลองยุทธก็ยังคงมีต่อไปนะครับรอบนี้อาจารย์ยิปมันขอสู้ด้วยตนเองเพราะว่าอาจารย์ยิปรู้แล้วว่าเฒ่าแก่หลิวตายไปแล้วรวมถึงอาจารย์เลี้ยวด้วยก็ตายไปด้วยเช่นกันทั้งหมดเพราะโดนพวกญี่ปุ่นรังแกนั่นเองอาจารย์ยิปจึงโกรธแค้นพวกญี่ปุ่นเป็นอย่างมาก และในครั้งนี้นะครับอาจารย์ยิปมันหัวร้อนของขึ้นจัดเลยทีเดียวครับขอท้าสู้แบบหนึ่งต่อสิบโดยนายพลมิอุระถึงกับอึ้งเลยว่าขอท้าสู้แบบหนึ่งต่อสิบเลยเหรอแต่เมื่อเริ่มสู้ทุกคนก็ต่างประจักษ์ต่อสายตาว่ากังฟูจีนนั้นร้ายกาจแค่ไหนถ้าหากว่ามาจากฝีมือของคนที่มากฝีมือจริงๆทหารญี่ปุ่นสิบคนก็โดนอัดล่วงอย่างราบคาบครับ นายพลมิอุระเมื่อเห็นคนเก่งอย่างนี้ก็รู้สึกพอใจเป็นอย่างมากครับถึงขนาดเอ่ยปากชวนให้ยิปมันเนี่ยมาประลองอีกในวันหลังเลยนะ หลังจากการต่อสู้จบลงนะครับยิปมันนำข้าวของอาจารย์เลี้ยวเนี่ยไปให้กับครอบครัวของอาจารย์เลี้ยวหลี่เจ้าที่คอยเป็นล่ามให้กับพวกญี่ปุ่นเนี่ยก็เตือนอาจารย์ยิปให้ระวังตัวด้วยนะครับแต่ว่าหลี่เจ้าก็โดนอาจารย์ยิปตบหน้าไปหนึ่งดอกครับโทษฐานที่รับใช้พวกญี่ปุ่นแล้วก็พาเพื่อนคนจีนไปตายนั่นเองครับซึ่งอันที่จริงในใจของหลี่เจ้าเนี่ยก็เจ็บแค้นไม่ต่างจากคนจีนคนอื่นๆเลยนะครับเพียงแต่ว่าเขานั้นไม่มีความกล้าพอที่จะต่อสู้เท่านั้นเองละฮะ เมืองฝอซานตอนนี้นะครับอดอยากไปทั่วชาวบ้านแทบจะไม่มีข้าวกินกันอยู่แล้วครับผู้คนบาดเจ็บล้มตายเกิดการจลาจลเกิดแก๊งโจรปล้นชิงตามหมู่บ้านครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็เป็นแก๊งของจินซานโถนั่นเองครับโดยมีน้องชายที่หายตัวไปของเฒ่าแก่หลิวเนี่ยเป็นลูกสมุนอยู่ด้วย แก๊งอันธพาลนี้ครับได้ออกปล้นชาวบ้านรวมไปถึงเข้าปล้นโรงงานทอฝ้ายของพี่ฉวนเพื่อนสนิทของอาจารย์ยิปเข้าครับซึ่งภายหลังเนี่ยอาจารย์ยิปก็ช่วยสอนกังฟูให้กับชาวบ้านเพื่อเอาไว้ป้องกันตัวหากแก๊งอันธพาลเหล่านี้เข้ามารังแกอีกนั่นเองครับ ตอนนี้ทางด้านนายพลมิอุระเนี่ยสั่งให้หลี่เจาตามหาอาจารย์ยิปมันให้ได้โดยด่วนเลยนะหลี่เจาหลังจากโดนซ้อมนะครับก็ไม่มีทางเลือกจึงต้องพาทหารญี่ปุ่นไปที่บ้านของอาจารย์ยิปมันเพื่อเชิญตัวมานะครับซึ่งพอพวกทหารญี่ปุ่นเนี่ยมันเห็นเมียของอาจารย์ยิปก็หื่นใส่เลยทันทีครับจึงโดนอาจารย์ยิปเนี่ยสอยร่วงคาบันไดแบบชิวๆเตะสามทีหลับกันหมดเลยครับหลี่เจาเองก็เหมือนจะสำนึกได้แล้วก็สงสารรวมถึงเป็นห่วงครอบครัวของอาจารย์ยิปด้วยครับจึงพาพวกเขาเนี่ยไปซ่อนตัวที่บ้านของตนเองพร้อมทั้งดูแลเป็นอย่างดีเลยล่ะครับ ส่วนหลี่เจานะครับหลังจากกลับไปทำงานก็โดนนายพลซาโต้เนี่ยคนสนิทของนายพลมิอุระครับซ้อมอย่างหนักเลยตอนนี้นายพลมิอุระเนี่ยมีคำสั่งขั้นเด็ดขาดครับว่าให้ตามตัวยิปมันมาให้ได้ ตัดมาที่ฟากในเมืองกันอีกครั้งครับกลุ่มแก๊งอันธพาลเนี่ยออกปล้นโรงงานอีกรอบหนึ่งแล้วครับแต่ว่าครั้งนี้ชาวบ้านช่วยกันป้องกันตัวเอาไว้ได้แล้วก็มีอาจารย์ยิปเนี่ยไปช่วยชาวบ้านได้ทันครับพร้อมกับสั่งสอนบ้องหูหัวหน้าแก๊งอย่างจินซานโถไปได้อีกรอบหนึ่ง หลังจากนั้นอาจารย์ยิปก็ได้เจอกับอาหยวนน้องชายของเฒ่าแก่หลิวครับจึงได้บอกข่าวว่าตอนนี้เนี่ยเฒ่าแก่หลิวได้ตายไปแล้วพร้อมกับได้มอบกองเหล็กให้กับอาหยวนครับเพื่อหวังว่าอาหยวนนั้นจะสำนึกแล้วก็กลับตัวเป็นคนดีแบบที่พี่ชายของเขานั้นได้หวังเอาไว้นะฮะส่วนของด้านในกล่องเหล็กนะครับก็คือว่าวของอาหยวนที่พี่ชายเก็บเอาไว้เสมอนั่นเองครับซึ่งก็ดูเหมือนว่าตอนนี้อาหยวนจะคิดได้แล้วนะครับแล้วก็จะกลับตัวเป็นคนดีแล้ว ย้อนกลับมาที่ฝั่งของกองทัพญี่ปุ่นครับตอนนี้รู้ข่าวแล้วว่าอาจารย์ยิปมันเนี่ยมาช่วยชาวบ้านที่โรงงานทอฝ้ายนะจึงมาจับชาวบ้านแล้วก็จับพี่ชวนเอาไว้ครับแล้วก็ซ้อมทุบตีต่างๆนานาเพื่อให้ยิปมันนั้นออกมาครับแน่นอนว่าอาจารย์ยิปเนี่ยทนไม่ได้ครับจึงวิ่งมาขอร้องให้นายพลมิอุระปล่อยตัวชาวบ้านไป โดยนายพลมิอุระนะครับมีข้อเสนอให้ยิปมันเนี่ยถ้าไม่อยากตายก็คือต้องสอนกังฟูจีนให้กับทหารญี่ปุ่นครับไม่เช่นนั้นยิปมันเนี่ยจะต้องถูกฆ่าแต่อาจารย์ยิปก็ปฏิเสธทันทีแบบไม่ต้องคิดเลยนะครับพร้อมทั้งท้าทายขอสู้กับมิอุระแบบตัวต่อตัวดูซิว่าใครจะแน่กว่ากันครับซึ่งนายพลมิอุระก็ไม่กลัวอยู่แล้วครับตกลงไปในทันทีพร้อมทั้งสั่งให้ทหารเนี่ยจับตัวยิปมันไปขังไว้รอที่จะได้ประลองแบบหนึ่งต่อหนึ่งกัน แต่ก่อนที่อาจารย์ยิปจะโดนจับขึ้นรถไปนะครับตะโกนสั่งไปที่พี่ชวนนะบอกว่าให้ช่วยพาลูกเมียของเขาหนีออกนอกเมืองฝอซานให้หน่อยเพื่อที่ว่าทั้งสองคนนั้นจะได้ปลอดภัยครับ ก่อนการต่อสู้จะเริ่มขึ้นนะครับนายพลซาโต้แอบมาข่มขู่ว่าถ้าหากอาจารย์ยิปมันเนี่ยสามารถชนะนายพลใหญ่อย่างมิอุระได้ครับมันจะยิงอาจารย์ยิปทิ้งทันที และวันแห่งการประลองก็ได้เริ่มขึ้นนะครับท่ามกลางประชาชนชาวจีนที่มาร่วมเป็นสักขีพยานจำนวนมากครับนายพลมิอุระต้องการประลองอย่างขาวสะอาดนะครับโดยอยากให้ชาวจีนพวกนี้ได้เห็นว่าวรยุทธ์ของญี่ปุ่นนั้นเหนือกว่ากังฟูจีนมากมายก่ายกองเลยทีเดียวแล้วครับ รอบๆสนามประลองนะครับญี่ปุ่นได้วางกองกำลังเอาไว้พร้อมกับยืนถือปืนคุมเชิงอยู่นะครับโดยมีนายพลซาโต้กับหลี่เจ้าเนี่ยคอยสังเกตการอยู่ใกล้ๆนะฮะ ฝั่งอาจารย์ยิปแล้วก็นายพลมิอุระครับก็ได้หวดกันบนลานประลองครับซึ่งกังฟูจีนของอาจารย์ยิปมันเนี่ยก็ดูจะได้เปรียบและก็เหนือกว่ามากๆครับ ในระหว่างการแข่งขันลูกและเมียของอาจารย์ยิปมันเนี่ยก็มาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะเพราะว่าตลอดระยะเวลาเนี่ยเมียของอาจารย์ยิปไม่เคยจะมาดูอาจารย์ยิปในการต่อสู้เลยครับและเธอก็หวังว่าครั้งนี้จะมาเป็นกำลังใจให้กับสามีของตนเองครับเพราะว่านี่อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายในการต่อสู้ของอาจารย์ยิปมันก็ได้เธอจึงขอร้องให้พี่ฉวนเนี่ยช่วยพาเธอและลูกมาที่ลานประลองแห่งนี้ครับ การต่อสู้บนลานประลองนะครับอาจารย์ยิปมันเนี่ยสามารถเอาชนะมิอุระไปได้แบบขาดลอยเลยละครับชาวจีนทั้งหมดก็ต่างโห่ร้องดีใจเป็นอย่างมากครับที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าพวกเขาเนี่ยถูกกดขี่ข่มเหงมาจากญี่ปุ่นนั่นเองแต่ในวันนี้ครับอาจารย์ยิปมันทำให้ชาวจีนเหล่านี้ได้กู้ศักดิ์ศรีคืนกลับมาได้บ้างนั่นเองครับ แต่ระหว่างนั้นเองครับระหว่างที่ทุกคนเนี่ยกำลังโห่ร้องดีใจที่ได้รับชัยชนะครับอาจารย์ยิปมันก็ถูกนายพลซาโต้เนี่ยยิงเข้าที่ไหล่จนได้รับบาดเจ็บจนล้มลงไปเลยครับทำให้ชาวบ้านชาวเมืองที่อยู่รอบๆไม่พอใจเกิดการจลาจลขึ้นครับทหารญี่ปุ่นเนี่ยถึงแม้จะถือปืนอยู่แต่ว่าก็ไม่สามารถจะต้านทานมวลชนที่มีมากมายเหล่านี้ไว้ได้ครับ ส่วนทางด้านหลี่เจ้าเองก็สุดจะทนแล้วนะครับจึงเข้าไปแย่งปืนแล้วก็ยิงฆ่านายพลซาโต้ตายไปครับ หลังจากเหตุการณ์และวันเวลาผ่านไปนะครับสงครามก็สงบลงโดยการพ่ายแพ้ของจักรวรรดิญี่ปุ่นครับอาจารย์ยิปและก็ครอบครัวเนี่ยย้ายไปอยู่ที่ฮ่องกงกันตั้งสำนักกังฟูหยงชุนขึ้นที่นั่นครับซึ่งภายหลังอาจารย์ยิปเนี่ยก็มีลูกศิษย์ลูกหาจำนวนมากเลยครับไม่เว้นแม้แต่ดาราดังอย่างบรูซลีก็เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ยิปมันเช่นเดียวกันครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับหนังยิปมันในภาคที่หนึ่งก็หวังว่าจะถูกใจใครๆหลายๆคนที่ขอกันเข้ามานะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับยังไงฝากกดติดตามแล้วก็ดูคลิปอื่นๆของช่อง The Cat Sector กันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ